และนี่คือหนึ่งเทคนิคครับที่ทำให้คุณตั้งเป้าและคุณมีแรงที่จะพิชิตเป้าครับคนส่วนใหญ่พอตั้งเป้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณไม่มีแรงที่จะพิชิตเป้า เพราะอะไรครับ เพราะว่าเป้ามันเล็กเกินไปครับคนส่วนใหญ่สมมุติว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณมียอดขายขนาดเนี้ยนะฮะเดือนหนึ่งเอ่อสิบล้าน ปีนี้คุณก็เป็นเดือนหนึ่งสิบล้านขึ้นพอมันเท่าเดิมเนี่ยมันมันไม่มีแรงที่มันจะกระเพื่อมขึ้นครับหรือ บางครั้งเนี่ยคุณตั้งเป้าแค่ขอแค่ปลดหนี้ก็พอ คุณเห็นไหมว่าพอเวลาเป้ามันเล็กเนี่ยคุณไม่มีแรงครับถ้าบอกว่าขอแค่ปลดหนี้ก็พอมันไม่ค่อยมีแรงที่จะออกไปทำอะไรแต่ถ้าเกิดมันอะไรก็ตามคุณตั้งเป้ามันใหญ่ขึ้น ปีนี้ฉันต้องมีบ้านครับ ปีนี้ฉันต้องมีรถที่มันดีขึ้นนะปีนี้ฉันจะต้องจากปีที่แล้วสิบล้านปีนี้ต้องห้าสิบล้านครับเห็นไหม พอคุณเปลี่ยนวิธีการตั้งเป้าให้เป้ามันใหญ่ขึ้นพอเป้ามันใหญ่ใจมันจะขยายพอใจมันจะขยายปุ๊บเนี่ยปัญหาต่างๆเข้ามาคือมันเล็กครับ สมมติคุณตั้งเป้าห้าสิบล้านเนี่ย ปัญหาที่ผ่านเข้ามาคือปัญหาห้าสิบล้านหรือเปล่าล่ะถ้าปัญหาแบบเล็กๆยุ่มๆคุณก็จะตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งอะไรที่มันไม่ใช่ในชีวิตอะไรที่มันทำให้คุณเสียเวลากับเป้าห้าสิบล้านหรือเป้าร้อยล้านของคุณคุณก็จะเริ่มดีดทิ้งทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับ อะไรมันไม่จำเป็นก็จะเริ่มดีดทิ้งแล้วคุณจะเริ่มโฟกัส คุณอย่าลืมนะฮะทุกเป้ามันเป็นไปได้เพราะมันเคยมีคนพิชิตมาแล้ว ห้าสิบล้านร้อยล้านมันไม่ใช่คุณคนแรกที่ทำได้ครับมีคนหลายคนที่ทำได้ เมื่อคุณเห็นแล้วมันสามารถทำได้จริงๆดังนั้นเนี่ยการตั้งเป้าเล็กเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่มีแรงครับคนส่วนใหญ่ ได้รับการปลูกฝังว่าไม่กล้าฝันใหญ่ เพราะว่าฝันใหญ่แล้วจะรู้สึกเจ็บ เจ็บทุกครั้งที่ฝันก็บอกว่าอย่าอย่าฝันสูงครับเดี๋ยวตอนล้มมันจะเจ็บ แต่จริงๆครับมีสุภาษิตหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณ ยิงธนูฮะถ้าคุณยิงธนูไปที่ตั้งเป้าไว้ที่พระอาทิตย์ฮะพลาดจากพระอาทิตย์อาจจะโดนนกอินทรีฮะแต่ถ้าเกิดคุณยิงธนูไปที่นกอินทรีครับพลาดจากนกอินทรีจะโดนก้อนหินครับ ดังนั้นเนี่ย หลักการก็คือว่าตั้งเป้าให้ใหญ่คิดให้ใหญ่เอาไว้ครับแล้วคุณจะมีแรงกระเพื่อมคุณจะมีแรงที่จะผลักดันตัวเองครับให้ไปถึงเป้าหมายนั้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวัน คุณสามารถไปดูกว่า หนึ่งพัน บทเรียนย้อนหลังได้นะฮะที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit หรือถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ Line แอสไซน์ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ